หนูชอบอันนี้มากเลยอ่ะ อันนี้คือหน่อไม้ดองใช่ไหมพี่กะเพราหน่อไม้ดอง
นะ ขวัญหน้าตาเราไม่น่ากินหน่อไม้ดองขวัญ
เมื่อเช้าหนูเพิ่งสั่งเองกะเพราหน่อไม้ดองหากินยากมาก
เหรอ มันเผ็ดนะ
มันเผ็ดมันอร่อย หนูขอลองกินได้ป่ะ ขอกินหน่อย
ไม่ลองให้กินเลย
ขอกินจานหนึ่งนะ
ได้
ค่ะ
เอาข้าวเอา
วันนี้พี่มีกี่เมนูอะคะ
1 2 3 4 5
และเขาไม่นี่เขานับแต่เขาไม่บอกด้วยว่าเมนูอะไร
อันนี้กะเพราเนื้อผัด
เขานับ
นี่
หน่อไม้ดอง
มาดูรู้
นี่หมูผัดหน่อไม้ดอง
อุ้ยเก่งมาก
หนูเป็นผู้หญิง expert เรื่องหน่อไม้ไหนกล้องไปไหนอะ
เหรอ
พี่คนพี่พิธีกรไปไหนอะ
อยู่นี่จ้ะ
อ๋อไม่เห็น
ยืนอยู่นี่จ้ะ
แล้วอันนั้นอะไรอะพี่เท่งบอกอันนั้น
ไอ้เครื่องในไก่
เครื่องในไก่กะเพราหมู
แล้วอันนั้นอะ
อันนี้หมู
หมูล้วนอันนี้หมูหน่อไม้ดอง มาหนุ่มหมูหน่อไม้ดองค่ะเพราะว่าหากินยากหน่อไม้ดอง
ค่ะ
ข้าวนิดเดียวก็พอพี่เท่งเอาไปขาย
นี่ ลาบจุกๆขนาดนั้นเลยเอาไปเถอะ
เอาเลย
ค่ะ
กินเถอะเดี๋ยวมันจะเบรกไม่อยู่
หนึ่งถ้วยเท่าไหร่อ่ะพี่
อันนี้ราคาพุทธคุณ
พุทธโอ้โห
99 บาท
พุทธคุณ
ราคาพุทธคุณ
ราคาเลขมงคลมงคล
เลขมงคล
แม่ไฮมาแล้ว
แม่ฮายมาแล้วจ้าแม่ฮายประภานครสวรรค์ค่ะ
แม่ แม่สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเดี๋ยวขอให้แม่
พี่แมง
แม่จ๋านี่พี่ขวัญอุษามณี
นางฟ้า
แม่สวัสดี
นี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เมื่อวานจะเห็นแม่เป็นไรกับบูมอยู่ป่ะ
ใช่ เมื่อวานนึกว่าเอ๊ะจะเจอหนูไหมนะ
หนูหลับไปแล้วแม่เพื่อนหนูแคปส่งมาหาหนูตอนเช้า
อ๋อแล้วทำไมนางฟ้ามางานอย่างนี้ด้วยเหรอลูก
หวาน
หนูชอบค่ะแม่
โอเคยังเจอ
หวานหวาน
พี่เท่งสวัสดี
เจอไฮลืมพี่
วันนี้มาได้เหรอตอนนั้นชลบุรีไม่มา
ไม่
ติดงานนี่
ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่เอาโทรศัพท์
ได้
เรามาหลายงาน
ให้น้องขวัญ
ค่ะ
โอ้โห
แม่หนูได้อันนี้แล้ว
นี่
หน่อไม้ดองค่ะเห็นไหมมีแต่คนทักหน่อไม้
หน่อไม้ดองหน่อย
ใช่
ดอง
น้ำลายแตกเลยมีข้าวสักคำไหมล่ะพี่เท่ง
อร่อย
คำเดียวใช่ไหม
คำเดียวพอ
นี่แบ่งหนูแบ่งกับหนูแบ่งกับหนู
คำเดียวนะ
เอาเลยลูกเอาเลย
โอ้ยมีไข่ดาวให้ด้วย
ไม่เยอะนะพี่เท่งไม่ต้องเยอะนะ
ทุกคนไข่ดาวน่ากินมาก
แล้วนี่อะไรแกงอะไรอะพี่เท่ง
ไอ้ หน่อไม้หมู
อันนี้
หน่อไม้เนื้อ
เอาอันนี้ไม่เอาหนูกินนี้หนูกินนี้
อันนี้เนื้อ เครื่องในไก่
พี่เอาอย่างละหน่อยที่ไม่มีเนื้อเนี่ยอันนี้ได้
ข้าวคำเดียว
นี่ไข่ดาวแบบยางมะตูมเลย
เมื่อกี้บอกคำเดียวไง
ยางมะตูมนะไม่ใช่ยางมะตอย
เอามาต่อยกันเราจะพูดว่ามันจะเอามาต่อย
ตลกอ่ะ
ยางมะตอยกินไม่ได้นะ
พอแล้วพี่พอแล้วพอแล้วพอแล้วกินเลยคนกินน้อย
ค่ะลิซ่า
เอาอะไร
นี่
แน่นอนลิซ่า
นี่เราอยู่กับคุณขวัญอุษามณีนะคะแม่ฮาย
พี่ขายยังไงถ้าเป็นกระปุกอย่างนี้กระปุกเท่าไหร่จ๊ะ
99 บาท
โอ้
นี่เดี๋ยวจะรอกินไข่แล้วก็หน่อไม้ดอง
เครื่องในใช่ไหมพี่ โอเคอย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะ เอาไว้ขายเอาไว้
ไข่ดาวทอดได้แบบนี้ยากอันนี้ต้องเป็นไข่เป็ด
พี่เท่งแล้วขนมจีนด้วยเหรอ
โน่นโน่นโน่น
ชุดละชุดละ
พี่เท่งแบบนี้ต้องเป็นไข่เป็ดใช่ป่ะพี่หรือไข่ไก่
ไข่เป็ด
ไข่เป็ดเห็นไหมหากินยากนี่แบบนี้
ใช่ใช่
มันจะมันกว่าใช่ไหมคะ
หนูบอกแล้วว่าหนูเป็น expert เรื่องไข่
เขารู้ดีนะเขารู้ดีนะ ใช่เขารู้นะว่าเป็นไข่เป็ดนางมองออกนะ
ค่ะ เพราะมันมันมากใช่
ใช่
โอ้โห
เดี๋ยวดูนะดูตอนเจาะนะ
ไข่แดงจะแดงแป๊ดเลย
งานจัดที่ไหนคะ
ไม่ต้องปิดเอาฝาไว้
งานจัดที่เซ็นทรัลระยองค่ะ
เลย
ถ้าอยากกินของอร่อยๆนะคะ มาระยองเลยจะบอกเลยว่าคุ้มมากเพราะว่ามี
อย่างเงี้ย 90 บาท
70 ร้านค้า
99 99 100 ทอนบาท
ดีกว่าเราไป ไหนต่อไหนเรามาที่ระยองครบหมด
แบงค์ร้อยแบงค์แดงมีทอนอะนะ
เก็บตุนได้กินเป็นปีค่ะ แล้วก็อย่างหมูกรอบของพี่อาร์ตคือ 1 ชิ้นอันใหญ่ๆ กินได้เป็นปี ทุกคน 7 เดือน 6 เดือน
หวานหาอะไรกัน กินยากกินเย็นแล้วเราเนี่ย
เขาบอกสวยขนาดนี้ทานอะไรคะ
หน่อไม้ดอง อันนี้เป็นกะเพราของพี่เท่งค่ะ พี่เท่งก็มา นี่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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ของพี่เท่ง
หล่อจัง
ทุกคน รสชาติบ้านนอกมาก
อันนี้หน่อไม้ดอง
พี่แท่งแบบนี้มันหากินยากนะพี่
ไม่อย่างไฮกินนะพี่ไม่แปลกใจหรอกอย่างขวัญกินพี่แปลกใจมากเลยเนี่ย
ใช่
รู้สึกเหมือนกันขวัญก็กินอาหารอย่างนี้ด้วยเหรอ
นี่มันต้องอาหารชาวบ้านจริงๆนะลูก
หมูทอด อร่อยมาก
พี่ไม่เอาไข่ไม่เอาไข่ไปเสียดาย
ขายไม่เอาเหรอ
เออไข่ไม่เอา
ทุกคนรสชาติมันเป็นกะเพราที่มันถึงเครื่องอ่ะ
อ่า
มันไม่ใช่กะเพราที่มันใส่ถั่วฝักยาวอ่ะ
ใช่กะเพราแท้ๆมันต้องอย่างนี้
นี่หนู
ใช่กะเพราแท้ๆแล้ว
กะเพราจริงๆอ่ะ
999
มันกินแล้วมันขึ้นจมูก
กะเพราจริงๆเขาไม่ใส่ไข่ตัด
อ่ะแม่
ถั่วฝักยาวนะ
ขอกล้องนี้จ้ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปกันหน่อยนะคะ
นะ เออใช่ มาเท่งมา เท่งยืนตรงนั้นแล้วจะออกมาเท่ง
อยู่ข้างในก็ได้ค่ะ
ใช่ TikTok
แหวกให้นิดนึง
เฮ้ย หยุดยิ้มก่อน
อร่อยไม่อร่อย
หนูพิมพ์ไปด้วยนะลูก
อีกหลายร้านนะคะอีกหลายร้าน แล้วถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ภาพนิ่งค่ะ
โอ้คนเยอะมากเลยวันนี้
เอ็นดู กำลังเคี้ยว
สนใจมาได้เลยไม่ใช่ได้มุมดีมากหน้าเวทีเลยนะคะ แล้วก็ขนมจีนมี3แบบใช่ไหมพี่
อ่ะดูพี่
ไปอะไรต่อน้ำยา ไปไหนต่อจ๊ะ
น้องขวัญน้องขวัญ
บะหมี่มาเฟียเดี๋ยวหนูกลับบ้านด้วยเดี๋ยวก่อน
น้องขวัญลูก
คุณขวัญเชิญด้านนี้จ้ะ
น้องขวัญพอแล้วลูกพอแล้ว
ขวัญจ๋ามาหาแม่แล้ว
คุณขวัญเก็บกะเพราก่อนจ้ะ
มาเฟีย
เมื่อกี้เขาไม่ยอมวางเลย นี่เลยบะหมี่มาเฟียนะคะร้านพี่เป๊กแล้วก็พี่ธัญญานะคะ
ของพี่เป๊กสัญชัยเมื่อคืนดูเขาทะเลาะกับธัญญาอยู่
แม่
ฮะ
ไม่ต้องพูด
อ๋อไม่ต้องพูดเหรอ มันสนุกดีเขาไลฟ์แล้วทะเลาะกันสนุกมาก เผ็ดเผ็ดลูกเผ็ดเพราะตอนแรกอะเขาจะให้เรามาเขาถามว่าเราอยู่ไหนแล้วให้ยิ่งยงไปรีวิวพี่เอกชัยไปรีวิวเราอยากกินไม่เคยกินเลยอะ
มีคนเข็นให้เรา
แล้วอย่างนี้มีเป็นห่อมาเลยใช่ไหมลูก3 ห่อร้อยปกติเท่าไหร่อะลูก อ๋อตอนนี้โปรโมชั่น3 ห่อร้อย
มีกี่รสชาติ มีกี่รสชาตินะคะ
เผ็ดมากเผ็ดน้อยเหรอลูกเหรอ
อันนี้คาโบนาร่าสไปซี่ลองคาโบนาร่าไหมอุ้ยมีเกี๊ยวด้วยเหรอคะ
มีเกี๊ยวมีหมูด้วยใช่ไหมลูก
แดงหมูแดง อันนี้คือรสชาติอะไรอะคะ
เผ็ดมาก
คือเผ็ดเต็ม max เลยเผ็ดเต็ม max อ๋อ แล้วคาโบนาร่าคะ เดี๋ยวหนูเอาคาโบนาร่ากับเกี๊ยวดีกว่ามันรสชาติอ่ะกล้องหนูไปไหนนี่คาโบนาร่ากับเกี๊ยวเกี๊ยวอะเกี๊ยวนี่เกี๊ยวแบบนี้
นี่ค่ะ
มันเด้งๆดึงๆรสชาติมันน่าจะกลมกล่อมมาก แฟชั่นไหมครับ ไม่ใช่แฟชั่นค่ะ อันนี้ขวัญมาอยู่ที่เซ็นทรัลระยองนะคะ ทุกคนมาเซ็นทรัลระยองได้เลย เพราะว่าเราจะมีบูธที่ออกร้านทั้งหมดคือ 70 บูธ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้คือเป็นบะหมี่ของพี่เป๊กพี่ธัญญานะคะ อยู่กรุงเทพไม่ได้กิน แต่ว่ามาที่ระยองได้กินเลย แล้วก็ไม่ต้องทำเองที่บ้านด้วยจะมีพี่เขาก็คอยดีไซน์เมนูให้
คุณขวัญคะคุณขวัญคะ
ถึงวันที่ 13ค่ะ
ตอนนี้แม่ฮายไม่คุยกับใครแล้วค่ะกินอย่างเดียวแล้วอร่อยมาก
อร่อยทุกคนสามารถมาที่นี่ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 13 นะคะ
ฝากบอกพี่เป๊กกับธัญญาด้วยนะอร่อยจริง อร่อยมาก
อันนี้คืออะไรคะนี่
อันนี้หมูกรอบครับ อันนี้ลูกชิ้นกุ้ง
ดูสิอุ้ยเอาใส่อย่างละอันได้ไหม เดี๋ยวจะได้ลองชิม แล้วก็อันนี้หมูแดงใช่ไหมพี่ ดูทุกคนดูหมูแดงมันเด้งๆดึงๆหนุ่มๆมากเลยอ่ะ แล้วก็ไส้กรอกด้วยหนูนี่หมดจะกินให้หมดเลย พี่ธัญญาเลี้ยงหนูด้วยนะ ถ้าหนูกินแล้วหนูอร่อยหนูจะไปหาพี่ธัญญานะคะ
ไม่
เลี้ยงหนูทุกคน
หวาน หนูต้องกินร้านละหนึ่งคำนะแล้วต่อไปเนี้ยเพราะมันมีประมาณ70 กว่าร้าน
ไม่เป็นไรเราไปเรื่อยๆ
โอเค
เรามีเวลาอีกตั้งนานกว่าจะ ถึง6 โมงเย็นนะแม่
โอ้โห
เดี๋ยวเขาจ้างหนูมาแค่
ดูท่าทางลูกชอบแล้วล่ะ
ใช่เขาจ้างหนูมาแค่1 ชั่วโมง แต่หนูเห็นแล้วหนูว่าหนูน่าจะอยู่ถึงเย็นได้
ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ3 ห่อ 100
ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะปกติจะห่อละ
โปรโมชั่นให้นะ 39 บาท
39 บาท 39 บาท ตอนนี้โปรโมชั่น3ห่อ100มีให้เลือกเลย
มีให้เลือกครับ
เผ็ดมากเผ็ดกลางแล้วก็
ชีส spicy
เอา spicy
ครับผม
โอ้เผ็ดจริงว่ะ เฮ้ยกินคำแรกไม่
แม่อันชีสก็อร่อยสีชมพู
อันนี้เป็น
เส้นนุ่มมาก
นุ่มไหมลูกเนี่ยเส้นอ่ะเก๋ๆมากเลยเส้นเขาแบบ
แม่ขอลองเส้นเผ็ด
ได้
เผ็ดแซ่บ
เยอะไปเยอะไป
ไปลูก
เยอะไปเยอะไปเยอะไป
คำเดียวคำเดียวลูก นางเอกอย่างนี้แหละลูก
ไม่หนูจะมาลองกินในนี้
ใช่
อันนี้คือบะหมี่มาเฟียแบบเผ็ด
ใช่ เมื่อกี้นุ่มใช่ไหมลูก
ใช่นุ่ม
ตอนนี้แสบท้องไม่รู้แสบของพี่เท่งหรือของพี่เป๊ก
ถ่ายรูปตรงไหนคะพี่เอ็ม
แสบมากพี่เท่ง ตอนนี้รู้สึกแสบท้องมากไม่รู้ว่า
พอแล้วลูก
แกงหน่อไม้พี่เท่งหรือว่าของพี่เป๊ก
เดี๋ยวหนูจะ70 ล้านค่ะลูก ตรงนี้ใช่ไหมคะ
หันหน้ามาลูกสาวหนึ่งสอง
พี่ขวัญจะเดินถึง10 ล้านไหมอิ่มก่อน
น้องขวัญบอกสู้ค่ะ
ถ้าวันเนี้ยอยากลองอยากกินด้วย
เดี๋ยวมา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 ใจเย็นมันจะนั่งทุกร้านเลยว่าลูกสาวกู
เอาพอแล้ว น้องขวัญ
ตามมานะตามมานะ
เขาบอกว่า
อร่อยมากเลย
มาเลยค่ะมาแล้วค่ะ
B1 หิ้วมาฝาก B3 ด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรพี่แฮ
วันนี้วันแรกนะคะคนเยอะมากเลยขอบคุณพี่น้องชาวระยอง
ขวัญมีความสุขมาก
อะไรแม่ระยองนี่อ๋อระยองนี่ระยอง
มีงานแบบนี้เมื่อไหร่คะ
นี่ใหญ่
หนูขอมาทุกรอบเลยได้ไหมหนูมีความสุขมาก
จะไปบ่อยมีนี่
แล้วนี่หนูชอบด้วยเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อ
เอ๊ะใหญ่
เอามาเลยลูกเอามาได้ละมาได้ละอ่ะพี่ใหม่เอาไป
ระยองที่
พี่ขวัญ
จันใหญ่
เดี๋ยวเรามาร้านนี้เดี๋ยวขอไป
ทำสำเนียงก็น่ารักดีนครสวรรค์หิเม็ดอย่างเลย
เอ้ยไม่
แม่
เอาใหม่แม่ลองใหม่หนูจะได้เต้น
ชอบเลยลูกเหรอ อันนี้คือสับปะรดนะหนูรู้ป่ะ
คืออะไรอ่ะ
สับปะรดทอด นี่มาแล้ว
จริงเหรอหนูไม่เคยกินเลย
ใช่ไหม งานที่สองวันนี้วันแรกเป็นไงขายดีไหม
เป็นคนมาเจ๊หัวหินนะคะเขาเรียกว่าอะไรล่ะคะแม่
วันนี้คนเยอะมากพรุ่งนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก
น้อง เอ๊ะน้องขวัญอยากกินอันนี้
สับปะรดทอดตรงตัวเลยลูกสาว
หนูเกิดมาหนูไม่เคยรู้
พุ่งสู่ ขอยืมไม้เอ๊ะ
ที่เอหาเลยที่เอเลยอะคะ
มันแปลก
คนเยอะมากเลย
มันแปลกสับปะรดเขาก็เลยมาทำแบบแปรรูปแบบนี้ลูกเพิ่มราคา
อืม ได้ไหมลูก
พรุ่งนี้มี
ใช่
พี่สุกับพี่แหม่มมานะคะวันนี้
มาไหมอุ้ย มันดังจังแต่เขาชอบไปจับตูดไมค์อ๋อ
พบกับ นางฟ้า
เขาจับตูดไมค์มันจะไม่ดัง
สไตล์ไปก่อนนะคะขวัญอุษามณีสวยมากแล้วเจอแม่ฮายของแถมนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือจะมีอะไรบ้างคะมีกล้วย
อ๋อเออว่ะหนูต้องเอาออก
ทอดใช่ไหมคะแล้วก็เผือก
นี่ไงตรงข้างหลังนี่ไงลูก
เผือกมัน กล้วยทอด
เป็นแชมพูอ๋อรู้
แล้วก็อันนี้มีการรับรองจาก
หนูแกะไอ้นี่มันออกก่อน
ปัญญาด้วยนะคะ
อาปัญญาห้าดาวก็มา แล้วดูหน้าแม่คือหน้าแม่ฟินมา
ฟินมาก
ก แม่เวลาแม่ร้องแล้วแม่ต้องร้องเพลงอะไรเวลาจะฟิน
ฟิน
ฟินละฟินละฟินละฟินเลย
ฟินละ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 
อร่อยจริง ลุงหวานเริ่มอิ่มมากหรือยังคะ
ยังค่ะ
ได้เลยเหรอ เดี๋ยวนะขวัญรู้ไหมว่า
หนูเลี้ยงหนูน้อยไปแล้ว
ไม่ แม่เมื่อกี้เขาดิ่งไปร้านสายไหมเลยอะสายไหมร้านนี้โรเซ่แบ็คพิงกินนะคะ
ใช่ไหม ลูกต้องฟังทีมงานได้ดุลูกไปโดนลุมนะ ลูกจ๋ารู้ไหมว่าสับปะรดเขาจะเลือกแบบไม่ฉ่ำมากเขาจะเอาแบบแข็งๆหน่อยแบบนี้เหรอเพราะ อันนี้คือเนื้ออะไรลูก เนื้อหนึ่ง เนื้อหนึ่งคือใกล้จะสุก เนื้อหนึ่งคือแก่แบบว่ากำลังได้ที่เนื้อสองก็คือสุกพอดีเนื้อสามก็คือฉ่ำๆ
อ๋อแต่อันนี้เราจะเป็นเนื้อหนึ่งเพื่อว่าให้เขาไปสุกตอนที่ทอด
ใช่
อร่อย
พอแม่
แล้วแม่ฮายก็กินแล้วก็หยุดไม่ได้นะ
โอเคมาถ่ายรูปพี่นะ
ทุกคนข้างในมันจะเป็นสับปะรด ทุกคนข้างในจะเป็นสับปะรดแล้วก็
อร่อยฉ่ำมาก
คือกรอบมาก
ซึ่งจริงๆไม่ต้องไปทำอะไรเขาเยอะเลยความหวานความเปรี้ยวความรสชาติของสับปะรดมันมีอยู่แล้วแค่เอาไปทอดนะหนูเนาะ
ใช่
ใส่แป้งให้มันแบบว่าดูแข็งๆหน่อยให้เขาเกาะตัว ไอเดียดีมาก
เชิญจ้าเชิญจ้า
ต้องชมคุณแม่เลยนะหนูที่มีไอเดียดีๆอย่างนี้นะคะ
ถ่ายรูปกัน
จะมีเฉพาะงานผู้หญิงทำมาหากินเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ถ้างานอื่นก็คงไม่ขับรถมานะ
ใช่จ้ะ
เพราะมาจากผู้หญิงค่ะ
ใช่แม่ นี่กล้องนี้จ้ะกล้องนี้จ้ะกล้องนี้ โอเค
1 2 3รูป1 1 2 3เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้น้องบอกอยากชอบกินอาหารเหนือมาชิมอาหารเหนือ
มาจ้ามาจ้า แค่หมูแอบออก
พี่น้องอันนี้อาหารเหนือนะเจ้า
โอ้คนนครสวรรค์พูดเหนือได้
อาหารเหนือเนอะมีอันอย่างบ้างจ้ะ
มีน้ำพริกหนุ่มค่ะมีเผ็ดมากเผ็ดน้อยของเราสูตรของเราไร้สารกันบูด
ไร้สารได้กี่วันจ๊ะ
3 วันในช่องธรรมดา
สารกันบูดมันไรเพราะว่าสารกันบูดมันอยู่ในร่างกายเราหมดแล้ว
ฮะ หวานเอาปะ เขาน่าจะไม่ได้แวะ
แวะเมื่อกี้บอกละ
อ๋อแวะใช่ไหมโอเคโอเค
อ่ะเดี๋ยวชิมอันนี้ก่อน
เป็นเผ็ดน้อยนะมาหนูอยากกินอันนี้เผ็ดมากนะลูก
อันไหนที่มันเป็นแบบ แคบหมูแบบมีหนัง
มีอะไรนะ
หนัง
มีหนัง
มีมัน
นี่ไงนี่ลูกนี่
มีหนัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อะแบบที่มันเป็นแบบว่าหนัง
เมื่อกี้ก็คนดูไปก็เกือบ4,000
หนังเยอะๆใช่
วิ่งเคาะเรื่อยๆลูก
คือตัวไหน
ไม่คิดว่าพี่ขวัญตัวเล็กตัวน้อยจะกินแบบว่าคือมัน
บูธจัดที่ระยองค่ะ
เรากินแค่
เซ็นทรัลระยองนะคะ
มันเยอะ
ถึงวันที่ 13ค่ะเซ็นทรัลระยองนะคะ
ทำไมเธอตัวแค่นี้เธอกินมันได้
เธอไปไว้ตรงไหนหมด หนูมีของดี
นางเอก
หนูมา
โอ้
ไม่พอไม่พอไม่พอ
อันนี้ของแม่ฮาย
ใช่อันนี้
อันนี้ไร้มันเลย
อันนี้ไรมันเลยแม่ติดมันใช่แม่ติดมันแม่คนมันด้วย
อะไรนะแม่
ชอบชอบขอบคุณค่ะ ชิมได้นะ หวาน
พี่หมิ่งเป็นคนนำ
หวานได้ชิมไหมลูก
เท่าไหร่ชิมแม่ผมด้วย
ผมด้วยเนาะ
เฮ้ย เป็นเท่าไหร่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมให้เซ็นเท่าไหร่
อันนี้ถึงใหญ่200พี่แต่พี่ก็ไม่ได้ไปยืนใกล้เขาอยู่ดีละ
พี่ขวัญมีคนละครึ่งไหมคะไม่เอาคนละครึ่งหนูได้แต่หนังยาง
ครึ่งกับหนู
แล้วพี่จะเอาแต่หนังยางให้หนู หนูเอา
ไม่หนูจะใจดีอาจจะใจดีให้กระป๋องเปล่า เอาให้เยอะกว่ายาง
ใช่ถูกค่ะ
ขวัญดูแลขวัญจะชอบกินมันแต่น้ำหนักมันยากเลย
เขายังบอกอยู่ว่าสารกันบูดอยู่ในร่างกายเขาอยู่แล้ว
เผ็ดหรือว่าเผ็ดน้อยตำรับแม่ บอกว่าหนูหน่อยหนูแค่หายใจเข้าหนูก็อ้วนแล้วอ่ะ ต่างกันเนาะ
ก็ต้องอย่าหายใจเข้าหายใจออกอย่างเดียว
ฮะอะไรนะ หายใจออกอย่างเดียว
หายใจออกอย่างเดียวไม่ต้องหายใจเข้า เอาไว้อย่างนั้นแหละอย่านะ ขอบคุณค่ะ
โอเคหนูไปข้างหลังลูกขวัญจะกิน
อ่ะ
สายไหม
โรตีสายไหม
ร้านนี้นำเสนอเลยแม่ ร้านนี้เป็นร้านที่โรเซ่แบล็คพิงค์ทานนะคะ ที่คอนเสิร์ตแบล็คพิงค์ที่ราชมัง
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ไปที่นั่นเหรอลูกเหรอ
เขาให้ทีมงานมาซื้อ แล้วเขาก็กินก่อนขึ้นเวที แล้วเขาก็ถ่ายคลิป
ลิซ่าเหรอ
โรเซ่โรเซ่ค่ะน้ำหนัก 40 ลงไปเท่านั้นนะคะ ถ้าอย่างดิฉันยังไม่หายยังไม่น่าพูดได้นะคะ
สีเขียวกับสี
ชนชนชน
งานนี้แบบมีความสุขมาก
ก็เลยคนชอบกิน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะคะ
ได้ร้านละคำสองคำพอเดี๋ยวหนูก็ไม่พอใส่
นี่นะคะพัฒนาการโรตีใช่ไหม
แป้งเขามีความหนึบมากเลย
แป้งทำสดใหม่ ทำสดใหม่
ได้เป็นทำกลับบ้านให้แม่ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
วันนี้วันแรกทันไหม ไม่ทัน ไม่ทันดู
สายไหมก็มีจำกัดด้วยนะคะ
ฮะ
แล้วสายใหม่ก็มีจำกัดด้วย
อันนี้คือซื้อเลยเหรอ เขาโอนไปแล้ว4 ชุด
ไม่ทันแล้วจ่ายไปแล้ว
ชุดละ100เหรอจ๊ะ
สี่ชุด
เอาชุดละ100 4 ชุด โอ้โหแม่คุณเอ้ย นี่บอกแล้วเขาจะมาเป็นโรเซ่
วันนี้ก็มีจำกัดนะคะถ้าใครสนใจสายใหม่รีบเลยนะคะ
ไม่ทันเลยนะจ๊ะแล้วก็มีแค่นี้เอง
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
นี่เขาทำสดๆเลยค่ะเนี่ย
นี่ทำใหม่เลยหอมมาก
ทำสดๆเลยมาถ่ายรูปไหนก็
กล้องอยู่นู่นจ้ะแม่จ๋ากล้องนู่นจ้ะหันหน้าไปทางนู้นเลยจ้า
น้ำสายใหม่คือแบบว่าไม่ได้หวานเลี่ยนหวานกำลังพอดี
นี่คนดูไลฟ์สดตอนนี้ 2,000 นะคะ โอ้โห คนดูเยอะมาก แคป เราต้องถ่ายเราต้องรู้จักถ่ายไว้ ให้พี่บอมส่งให้ห้าง อันนี้ไม่เป็นไรลูก ถ่ายไว้ลูก โอเค
ต่อไปเป็นอะไรคะ
แม่ลูก
อยากกินไหมแม่นี่ก็อร่อยแล้วอยากกินไหม
โอเค ส่งให้พี่บอมเลยลูก พี่บอมจะส่งเข้าห้าง นี่เลยใจกรอบแก้ว
นั่งดูซีรีส์ไปแล้วกินไปเพลินมากเลย
หิวกันเลยสิเธอ
อันนี้มีประโยชน์ด้วยนะคะ
ใครถือไม้ฉันไว้วะ ได้ลูก ลูกสาวขายหน่อย
คือถั่ววอลนัทอะถ้าเกิดว่าเรากินแบบมันไม่ได้มีรสชาติไม่ได้เคลือบอะไรเรากินไปเรื่อยๆแล้วมันจะเลี่ยน แต่มีประโยชน์ใช่มีประโยชน์มันดูแลเรื่องผมได้ดูแลเรื่องผิวได้ แต่อะไรที่มันมีประโยชน์มันมักจะไม่อร่อยแต่เรามาอยู่ที่ระยองเราจะพบเจอแต่ของอร่อยอร่อยเต็มเลยแล้วชีวิตจะ happy เหมือนขวัญตอนนี้มาก
อันนี้โบนัสก็ชิมได้นะคะ คู่เลยค่ะ แม่ไฮกับน้องขวัญสวยแพ็คคู่เลยค่ะ
หอมมาก
อร่อย อันเนี้ยที่มันอร่อย
เป็นงานของ
แต่อันเนี้ยจะมัน
ใช่มัน
อันนี้ ไม่มีคลุกอะไรใช่ไหมคะ โรยเกลืออย่างเดียว
เขาคั่วไหมคะ
น่าจะอบ ไม่ได้อบ
เป็นน้ำมันมะพร้าว
อบด้วยน้ำมันมะพร้าว ขอทอดน้ำมันมะพร้าวขายทอดน้ำมันมะพร้าวแต่เราไม่ได้อบด้วยน้ำมันมะพร้าว
ไปต่อไปต่อจ้ะ
ป้าไปต่อ
บอกว่าลูกค้ารีบ
6 โมงเย็นแน่นอนอีก
เอาบอกว่ากำลัง
เออ
ได้5 ล้านนะแม่ตอนเนี้ย
เพิ่งได้5 ล้านเองนะคะ
ถ่ายรูปป้ามีค่ะ
ถ่ายรูป
อันนั้นอันนี้จ้ะ
หนูหิวไหม
1 2 3รูปหนึ่ง 1 2 3โอเค
โอเค
เอากาแฟไหม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอน้องขวัญทำงานก่อนนะคะ ตรงนี้ น้องขวัญโอลิฟลูกน้องโอลิฟ
แต่กระเป๋าไว้เผื่อแม่ทำไม
มาก่อนไหมลูก ร้องเลยเหรอ
มาด้วยเลย สวัสดีค่ะ ไปแอบกินไข่ที่นี่มาฉันไปตามกดไลค์เธอให้หมดเลยเด้อเลย นั่นล่ะดูสิ
ใช่อันนี้จะเป็นแบบ เนยฉ่ำจะเป็นแบบของนมของเนย
ความเนยมันมีความเค็ม อร่อยอ่ะ
กล้องไปไหนอ่ะกล้องหนูไปไหน
กล้องพี่ขวัญกล้องพี่ขวัญเร็ว
อ้าวหาไม่เจอแล้วแม่ แม่บ้างมาอยู่นี่กับแม่บ้าง อันนี้น้องบอกว่าเป็นรสชาติที่ไม่มีที่ไหนมีแต่
อร่อยอร่อยมากค่ะเป็นเมนูใหม่ของเราไม่รู้ไม่สวยมากเลย มันจะแบบหอมนมหอมเนยค่ะ
อร่อยจริงเลยแม่อันที่สอง
แม่หนู
โกโก้ใบบังหน้า
มันเค็มๆอ่ะทุกคนแล้วมันก็ กรอบนอกนุ่มในแล้วมันก็ เค็มๆนมๆหอมนมๆเนยๆในปาก
อร่อยพี่ขวัญลองพูดตามหนูประโยคนึง
ขวัญจ๋า พูดตามน้องนะฟังสำเนียงน้องแล้วพูดตามสำเนียงน้อง
อันนี้เป็นแบบนี้ปะ
หนูเป็นบ้างไม่เป็นบ้างแล้วแต่
แล้วเสียง
จะเป็นไม่หายเพราะว่าบางทีก็ได้ยาบางทีก็ได้รับยาบางทีก็ยาขาด
แม่แล้วเสียงหนูก็เฮ้เจ็บ แล้วเสียงน้องก็คือเล็ก
เดี๋ยวเขาจะมีสำเนียงของเขา
ตะกิ้วนี่กบมีค่ะอร่อยนะคะ ผ่านพูดได้ไหมลองทีเดียว ตะกิ้วในกรอบมีค่ะอร่อยนะคะ
โตเกียวเลย อร่อยไหมคะ
ได้แค่นั้นแหละ แค่นี้แล้วคนสวยอะมันก็สวย
เออแล้วเราก็สวย
แต่เสียงพี่แหบมากเลยนะมันไม่ได้
มาถ่ายรูป
มันได้แล้วคนมันไม่ได้เลย
โอลิฟไปทุกที่นะคะขวัญจ๋าถ่ายรูปกัน
ไม่เปิดน้ำให้น้องขวัญนะลูก น้ำให้น้องขวัญ เปิดนะ
ขอบคุณนะโอลิฟลูก
น้องขวัญเอาน้ำหนู น้ำหนูนิดนึงไหมลูกไม่เอาอ่ะไม่ปิดไว้ก่อนลูกปิดไว้ก่อน
ว่ายังไม่จบ
ได้
ไปร้านไปบอกว่า
ได้หนูมาเลยลูก ไปกันต่อค่ะไปกันต่อค่ะ ร้านปลาร้าทอดพี่จักรบุ๋ม ลูกสาวมาร้านจักรบุ๋ม
<laughs> ไม่มา
ลูกสาวแม่มาแล้วแม่มา
ขอโทษนะคะ
ไม่ได้แล้ว
กระบุ๋มปลาร้าทอด
เฮ้ยปลาร้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก วันนี้เป็นไงลูกวันนี้เป็นไง
พี่สามนี่ปลาส้มปลาส้ม
อร่อยมาก
ร้านขนาด
ใช่ไหมลูก
ครับแม่จ๋า
ตอนนี้เท่าไหร่ลูกแพ็คหนึ่ง
200
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง200หมด
ง่ายๆนะลูกเนาะ
ง่ายๆเป็นปลาไซส์หนูเป็นปลาไซส์ครึ่งกิโลเลย
เยอะมากเลยนะพี่
ใช่เพราะเนี่ยเขาจะเป็นชิ้นลูกเป็นชิ้นแบบว่าจับกินได้อันนี้เป็นตัว
ร้อน เป็นตัว
เป็นตัวนี่มันมีข้าวเหนียวอยู่ข้างในป่ะ
อันนี้เป็นสูตรใหม่ไม่ต้องแล้วเพราะว่าเราหมักสำเร็จมาแล้ว
อ๋อ
ถ้าเป็นรุ่นก่อนๆจะมีพวกข้าวคั่ว
ใช่เขาจะยัดท้องเข้าไปแล้วมันก็จะอร่อยเนาะลูกเนาะตอนนี้เขาไม่ใช้อะไรแล้วเขาใช้อะไรแทน
ใช่ เขาใช้ข้าวคั่วแต่ว่าหมักอีกแบบนึง
โอ้
หมักอีกแบบนึง
โอ้
หมักอีกแบบนึง
ไหมลูก
ใช่ใช่ตั้งแต่ปี 53
53
ขายมานานแล้ว
โอ้โห20 ปีแล้วที่ผม
ประมาณนั้นแม่เกือบ
นี่ทุกคนดูนะ ความใหญ่ของเขานะ มือขวัญและนี่คือปลาส้มของพี่เขาใหญ่กว่ามือหนูอีกอ่ะ
และทอดมาร้อนๆใหม่ๆ สดๆ เครื่องเครานี่ให้เต็มที่ไม่มีห่วง
เต็มที่เลยไม่ห่วงเครื่องเนาะลูกเนาะ
ครับผมอยากได้พริกขอ
วันนี้วันแรกวันนี้วันแรกทันนะลูกนะครัวอยู่ข้างล่าง
วันแรก ทันครับแม่
นะก็มุกขึ้นมาตลอด
standby ตลอด
นะ200ค่ะ200
ว่าเราซื้อไปแบบนี้เราเก็บเอาไว้แล้วถ้าเราจะมาเวฟ
ใส่เตาติ้งใส่เตาติ้ง
ของผมเนี่ย
เตาปิ้งคืออะไรแม่
เตาติ้งที่มันเป็นเตา
เตาหม้อลมร้อน
ลม
ลมร้อน
ลมร้อน
ยายเขารู้ว่าเรารุ่นเก่าดิ
เตาติ้ง
เนี่ย
ของผมไม่ต้องใส่ตู้เย็น อยู่นอกตู้เย็นได้เป็นอาทิตย์
เออเพราะเขาหมักไว้อยู่แล้วนะลูก
อยากจะทานก็สามารถเอากล่องเนี่ยใส่เข้าไปในไมโครเวฟแล้วก็เวฟแล้วให้ร้อนออกมาทานได้
เอ อ แต่เราชอบเตาอบน้ำมันมากกว่า
หม้อไร้น้ำมัน
ถ้าไมโครเวฟอะมันจะเหนียวเหนียวหน่อย อันนี้จะเจ๋งเลย
ได้เลย
อุดหนุนอีกแล้วค่ะมึงไม่พอใส่ละขวัญเอ้ยลดหน่าลูก
เอา
เอาสองอันอะไรเอาอย่างชิ้นหรือว่าอย่างตัวด้วยไหมลูก
ปลาส้มนะครับหรือปลาร้าดี
เอาชิ้นหนึ่งแล้วก็เอาตัวหนึ่ง
อย่างละอัน
โอเคได้เลยจ้
เออ
เท่าไหร่นะคะ200ใช่ไหม
า
400ลูกสองตัว400
เซ็นทรัลระยองค่ะ
เซ็นทรัลระยองฮิสั้นจันฮิใหญ่ตราดอยู่ไหนล่ะอยู่ไกลเนาะเลยไม่ค่อยมีฮิแต่นครสวรรค์ฮิเหม็นค่ะ
แม่ มี เฮ้ย
อย่าพูดไปคนนครสวรรค์เยอะอ๋อเหรอ
ไหลยังอยู่ไหล
เรายังอยู่อ๋อไม่อย่าพูดไปคนนคร